สวัสดีทุกคน วันนี้เรามากินข้าวแลงนำกันเนาะ เดี๋ยวสิบอกเด้อ มีตำหมักถั่ว ไปยังตา มัน อืมแซ่บ มันต้องถั่วนะพี่น้อง
ปะโต๊ะมึงตอดไก่
ตอนไก่ห้องก็ซี่ใหญ่ๆนะเนาะ ใช่ อืมหุ้มมะเขือพี่น้อง มะเขือ
มันก็ตกฮะ
มะโต๊ะ ถั่วอืมอืมกินข้าวปลาหมึกทอด แซ่บพี่น้องมาเลิก ตอนนี้ก็หิวแห้งเนาะ
หมดเสียกึ่ง
หิวแห้ง ต้มกะหล่ำปีนะ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้อง มาบอก เชยเนาะ จบคลิปซะ